สวัสดีครับวันนี้เราจะสอนวิธีการเล่น popcat นะครับผม วันนี้เราก็เข้ามา นี่ครับ เข้ามาที่เนี่ยครับ ที่มันแอปเนี่ย ไม่ใช่ดิ ช่องเนี้ย นั่นๆคลิปเนี้ยคลิปเนี้ย นั่นแหละ ให้ทุกคนเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้นะครับ เนี่ยทุกคนก็ให้กดไอ้ตรงนี้นะครับ ที่มันบอกว่ามาช่วยคลิกช่วยชาติกันทุกคน เว็บเล่นเนี่ยครับ กดเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะผม เป็นการเล่นที่เร็วมาก มันง่ายมากเลยนะ แต่ผมพยายามช่วยชาติอยู่ ช่วยชาติ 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 ช่วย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  เฮ้ยเหนื่อย ดูดิ แบบ เพิ่งมารู้อีกทีว่าไทยกลายเป็นอันดับสี่ไปแล้ว ไม่นะ ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย โหดูดิ แต่อันดับโหลก็คือหนึ่ง ว้าว สุดยอดไปเลย โอ้แต่ประเทศไทยอยู่อันดับสี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ต้องช่วยชาติ ช่วยชาติ ช่วยชาติ ช่วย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  ทุกคนต้องช่วยอะไรกันเล่นด้วยนะครับ ถ้าใครแบบ ถ้าใครอยากเล่นอ่ะ ก็ช่วยกันนะครับ ช่วยชาติ ชาติจะได้เจริญ อย่า สำหรับใครที่ยังงงๆอยู่นะครับ แบบ เออพี่พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยผมไม่เข้าใจ เนี่ย ไม่ คือถ้าทุกคนเข้ามาแบบเนี้ย มันจะก็เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ค้นหา แล้วก็พิมพ์ไป พิมพ์ไปว่า สอน สอนเล่น สอนเล่นเกม Pop It เอ้ยไม่ใช่ สอนเล่นเกม popcat popcat มันมาจาก Pop It ใช่ไหม อ่ะพิมพ์ตามตามนี้นะครับผม สอนเล่นเกม popcat แล้วก็กดค้นหาไปเลย หาแล้ว นี่ไง เจอละ มันจะมีคำว่าสอนเข้าเล่นนะครับ ก็ หุบปากของมัน แล้วก็เข้ามาตรงนี้ แล้วก็แค่นี้แหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ช่วยสอนว่าโหลดเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ บ๊ายบาย